อ่าครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนรูปภาพเนาะแล้วก็เอาเอาตัวไฟล์นี้นะครับ ไปอัปโหลดเพื่อเพื่อรับสูติบัตรนะครับของของทางเขตเรานะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับก็ คุณครูก็เตรียมรูปเกี่ยวกับการใช้นะครับ เดียว ทีวีนะครับเดียวทีวีเพื่ออ่าก็จะเป็นตัวอย่างผมก็ทำมาให้ดูก็จะมี มีผมใช้โมเดล พี ดี ซี เอ ในการบริหารงานงานนะครับ ก็ ก็มีการวางแผนนะครับ แล้วก็มีการ ลงมือนะครับ แล้วก็มีการ ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับ นี่เราก็ ง่ายๆเลย แล้วก็เตรียมรูปไว้สามรูปก็พอนะครับ รูปนี้ก็เอาไว้คงเดิมนะครับ ก็ มีอย่างเช่นรูปรูปที่หนึ่งผมก็เป็นการ ลงมือทำนะครับก็เหมือนกับการลงมือสอน แล้วก็เราก็ดับเบิลคลิกที่รูปแรกนะครับ รูปที่เราต้องการเปลี่ยนแล้วก็กด change ครับ change picture แล้วก็ from a file นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอา รูปนี้นะครับเป็นแล้วก็ดับเบิลคลิกเลย ก็จะรูปภาพก็จะเปลี่ยนเลยก็แค่นั้นนะครับ ก็ เหมือนกันรูปนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับดับเบิลคลิกแล้วก็ ไปที่ change นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนรูปภาพได้เลยนะครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็จะไปแนะนำวิธีการ ภาพตัวนี้นะครับ ออกไปอัปโหลดนะครับ ก็ เข้าไปที่เมนูไฟล์นะครับ เมนูไฟล์แล้วก็ไปที่ Export นะครับ Export จากนั้นไป Change File Type นะครับ Change File Type แล้วก็เลือก เลือกนามสกุลเป็น JPEG แล้วก็กด Save นะครับ จาก Save เราก็เลือกไปเลยว่าเราจะเลือกไว้ตรงไหนนะครับ ก็ผมก็เลือกไว้หน้าจอเพื่อความสะดวกนะครับ ก็กด Save ครับ ก็ จะ all site หรือว่า just this one ก็ได้นะครับ ก็คือหน้าที่เราเลือกอยู่นะครับ ก็ just this one นะครับ ก็ ก็แค่นั้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็กลับไปดูที่หน้าจอนะครับ เราก็จะได้นะครับ เราจะได้ตัว โมเดลที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ไปที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในในไลน์นะครับ หน้านี้นะครับ คุณครูก็กรอกชื่อนะครับกรอกชื่อตัวเอง แล้วก็ชื่อโรงเรียนบ้านนาไทยสามัคคีแล้วก็อำเภอนะครับ แล้วก็จำนวนคุณครูนะครับ แล้วก็ จำนวนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนเราก่อน กรอกตามรายละเอียดนะครับคุณครูก็ ลงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ชื่อโมเดลก็ พี ดี ซี เอ ครับ ก็เพิ่มไฟล์นะครับ คุณก็เพิ่มไฟล์ได้เลยนะครับ นี่ก็ไปเลือกเอาจากหน้าจอที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เลือกไฟล์นี้เข้ามานะครับ ก็จะโหลด ก็ ก็แค่นั้นก็กดส่งได้เลยนะครับ ตามถ้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดส่งได้เลย หลังจากนั้นก็ เช็คดูนะครับ ก็จะมีลิงก์ให้เช็คนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดเช็คดูแล้วก็ มันจะมาหน้านี้นะครับโหลดวุฒิบัตรนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็พิมพ์ชื่อตัวเองได้เลยนะครับเช่นผมก็ยุทธนานะครับ อ่า ก็เจอนะครับ ก็เจอก็กดได้เลยนะครับไปดาวน์โหลด อ่าเกียรติบัตรได้เลยนะครับ ก็แค่นี้ครับเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะได้เกียรติบัตรนะครับ ตามนี้นะครับเกียรติบัตรเราก็ แค่นี้ครับง่ายๆครับคุณครู ก็ลองเอาไปทำดูครับ หมดเขตวันที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ กันยายนนะครับ